มีคนน่ารักแต่งตัวเลยเนี่ย โอ้ยนอนน้อยเหรอ สวัสดีครับอันนี้คุณแต่งตัวเป็นตัวอะไรครับ โอ้ ประตู หนักไหมครับหนักไหม
คุณไม่ต้องถามผมหรอกว่าแต่งตัวเป็นตัวอะไรผมจับฉลากได้ตัวนี้ แต่งตัวประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยมันมาพูดสามนาทีมันคุ้มไหมเนี่ย นึกว่าจะทำนึกว่าจะนึกว่าจะทำกิจกรรมกันนะเนี่ยนึกว่าจะมีแบบเล่นเกมกันอย่างนี้ไง
โอ้จับฉลากได้ อ่า เอาแล้วจับฉลากได้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันคล้ายๆโจ๊กเกอร์
คล้ายๆโจ๊กเกอร์
อิดอิดเพนเพนนิไวเพนนิไว
อ๋ออีทอีท เพนนี่ไว้แปลว่า
ไม่รู้มันเป็นตัวชื่อเพนนิไว
โอ้ย เอายืนอย่างนี้ไหม เอากล้องอยู่ตรงนี้
คือวันนี้คือคือไม่รู้หรอกว่าเขาไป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 
เอา แตกเลยน่ะ
คือไม่รู้หรอกว่าเขาให้แต่งตัวเป็น แต่งตัวเป็นอะไรแล้วก็แต่งมาทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็รู้ เต็มใจแต่งเพื่อมาเขาเรียกว่าอะไรวะเซอร์ไพรส์มันพี่ไม่รู้ใช่ไหม
ว่า เซอร์ไพรส์ ไม่รู้
เออไม่มาเซอร์ไพรส์ไงว่าวันเกิดพี่ปายเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มาเซอร์ไพรส์อยู่แล้วว่า ให้เซอร์ไพรส์แบบมาแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ไงนี่ไงไหมลงทุนเขียนหน้าเขียนตาเห็นไหม
อ่า อ่า โอ้น่ารักน่ารัก
เออเป็นไง
ชอบมากเลยขอบตา นอนน้อยเหรอ
มันเป็นมันเป็นกิมมิคแบบนี้
โอ้กิมมิก
มันเป็นตัวนี้ มันเป็นตัวนี้พี่
เขาแก่งอย่างจักอย่างเลยเขาแก่งอย่างตัวจักอย่าง
แล้ว ไอ้ผมอวยพรวันเกิดใช่ไหม
อ๋ออวยพรวันเกิดครับน้องเต๊ะ
อวยพรวันเกิดคือก็ ขอให้พี่ปายมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็พี่ปายเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบห้าละค่ะ
ยี่สิบห้าเป็นพี่ผมอยู่สองปี
สองปี
เพราะว่าวันที่ยี่สิบสองนี่ก็งานวันเกิดผมเหมือนกันนะครับ
อ๋อน้องเต๊ะไม่อยากได้อะไรเลยมันเกิดน้องเต๊ะ
<laughs> เฮ้ยได้สิ
คืนกำไรให้ทุกคนเลย
แล้วก็ประทับใจมากๆประทับใจแทนพี่มากพี่พี่พี่แหละที่พี่พี่ เอฟ ซี ส่งของให้วันนี้โอ้โหล้นหลามมากๆไม่ว่าจะเป็นเค้กก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่มอบให้นะครับขอบคุณมากๆที่เอ็นดูพี่ที่พี่จากพนักงานฟรีแลนซ์กลายเป็นคนรักมากมายครึ่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็ขอให้
ขอบคุณครับ ใช่ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีงานต่อไปเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆเย็นนี้ จวดกัน
จวด แต่งตัวแบบนี้เลยนะเย็นนี้พี่ชอบ
คือผมแต่งแค่พูดแค่นี้แหละแล้วก็
เอา แต่งนานๆเลยนานๆทีก็ได้แต่งชุดแบบนี้แล้วไง
ก็ได้ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนก็ได้ <laughs> อ่ะ
เอาก็
ไม่มีมีคำถามมันอื่นไหม ไม่มีเหรอ
มีสิ พูดเลยครับ
อ้าว
เอา
ความประทับใจของ
ผมประทับใจของพี่ปายเหรอก็พี่ปายเอาแต่ก่อนแต่ก่อนก็เป็นคนที่
ของไปปลาย
เอาง่ายได้ว่าเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรอ่ะ
ครับแต่ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว
ไม่ได้ใช้เอาแต่ก่อนก่อนนี่มันคนละอย่างกันเอาแต่ก่อน
อ๋ออ๋อ
เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรแล้วก็เป็นคนที่ รู้จักเวลาเวลารู้จักรับผิดชอบในการงานนะครับมันจะเป็นตื่นหกโมงเช้าไปส่งที่ สนามบินก็ตื่นได้อ่าทุกวันนี้พี่ปายก็ยังเหมือนเดิม
ครับ ก็ตื่นไปส่งเหรอ
เหมือนเดิม ไม่ไม่ไม่แม้ถึงว่าตื่นไปไปงานได้ไม่ไม่ขี้เซาในเวลางานแล้วก็
อ๋อ ครับ
ดูดีขึ้นเยอะอะตอนเนี้ย
เอาแต่ก่อนไม่ดูดีเลยเนี่ย
แต่ก่อนดูไม่ดูดีเท่าไหร่แต่ก่อนยังเป็นอมวยอยู่
มัน กำลังบอกว่า
ทุกวันนี้เป็นเหมือนเกาหลีแล้วทุกวันนี้
อ๋อเออยังดีขึ้นยังดีขึ้น
อ่า ก็เลยนี่แหละสุภาพก็เลยสิ่งที่ประทับใจพี่ปายก็คือนี่แหละ ย่อมอ่าเขาเรียกอะไรวะ
อ่ะ
รับผิดชอบในการงาน
ความรับผิดชอบนะ
อ่าแล้วก็ยังเป็นพี่สาวสุดสวยของผมเสมอ
ใช่ไป ใช่ใช่
พี่ชายสุดหล่อของผมเสมอ
ดีมากครับน้องเต๊ะตระกูลตอเป็นน้องรักอีกคนหนึ่งที่ผมรักมากๆผมรักและเป็นห่วงน้องเสมอเลยนะครับเป็นน้องที่ตั้งแต่ไปเข้ามาค่ายวันแรกๆเลยน้องก็อยู่ร่วมกันมานะครับเป็นยิ้มอะไรวะ
อ่า
กิมมิกเหรอ
เป็นกิมมิค
อ่ะเขายังไงก็ขอบคุณน้องเต๊ะตระกูลตอสังกัดค่ายสิงห์มิวสิกด้วยครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ อะไรวะ โอ้ยเหมือนมัน มา